ต่อไปกลุ่มสุดท้ายครับเพิ่มเติมอีกนิดนึง นิปาเตสุปิอาเรอหัมปินะครับตัวนี้ใส่คำว่าปกติภาโวครับ ปกติภาโวว่าความเป็นแห่งปกติ ปกติภาโว อันว่าความเป็น แห่งปกติ ปกติภาโวว่าความเป็นแห่งปกตินิปาเตสุปิแม้ในนิบาตบททั้งหลาย นิปาเตสุปิแม้ในนิบาตบททั้งหลายโหติย่อมมี นิปาเตสุปิแม้ในนิบาตบททั้งหลายโหติย่อมมี ต่อไปครับดูตัวอย่างเลย อะเรอหัมปิตัวไหนเป็นนิบาต อาเรนะครับแปลว่าเฮ้ยนะครับอหัมปิแม้นว่าข้าพเจ้า ตัวนี้ข้างหน้าเป็นสระเอมีสระอยู่ข้างหลังก็เป็นอาใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นตัวนี้นะครับ อาศัยอาเรเป็นนิมิตนะครับก็ไม่ต้องทำ สนธินะครับนะทั้งที่มีสระสองตัวข้างหน้ากับข้างหลังนะ ต่อไปสเจมัสสกายสะตัวไหนเป็นนิบาต สเจข้างหน้าเป็นสระเอที่เจข้างหลังเป็นอี มีการลบไหม ไม่ลบเพราะว่าสเจเป็นนิบาตนะครับนะ ต่อไปโนอภิกมะโตกโมนะครับตัวไหนเป็นนิบาต โนแปลว่าไม่นะครับไม่ก้าวไปข้างหน้านะครับเป็นนิบาตมีการลบไหม ไม่มีข้างในทั้งที่เป็นสระโอข้างหลังเป็นสระอาใช่ไหมครับมีสระสองตัวแต่ว่าไม่มีการลบ ต่อไปอโห อจฺฉริโยอโหเป็นนิบาตนะครับข้างหน้าเป็นสระโอที่อโหนิบาตแต่ว่าไม่ทำนะครับเหมือนกัน ต่อไป อโถ อนฺโต จะตัวไหนเป็นนิบาตอโถแต่จริงๆแล้วอันโตก็เป็นนิบาตได้ด้วยใช่ไหมครับ ตัวนี้ก็แสดงว่านิบาตในสองบทเลยครับตัวนี้ก็ไม่ต้องทำทั้งที่มีสระสองตัวข้างหน้ากับข้างหลังนะ ต่อไปอาตโขอายสมาตัวไหน ตัวนี้อยู่ที่โขแล้วครับนะโขโขนะครับไม่เกี่ยวกับถานะครับเพราะว่า ข้างหน้าเป็นสระโอข้างหลังเป็นสระอาที่อายสมาใช่ไหมครับแต่ตัวนี้ไม่ต้องลบตัวใดตัวหนึ่งนะ จริงอาถาก็ใช่แต่ว่าไม่เกี่ยวข้องกันนะครับ เพราะว่าตำแหน่งที่จะมีการลบก็คือตรงนี้ครับนะ ต่อไปตัวอย่างต่อไปอโถโอทวจิตกาอโถเป็นนิบาตคนนี้ข้างหน้าเป็นโอข้างหลังก็เป็นโอแต่ว่าไม่ต้องทำสนธินะครับต่อไปตาโตอมติตถาตัวไหน ตาโตนะครับข้างหน้าเป็นโอข้างหลังเป็นอานะครับมีการลบไหม ไม่ลบให้เป็นปกติให้คงรูปไว้นะครับตาโตแล้วแบบนั้นสถานว่าพระศาสดาอามันตยินะครับแปลว่าตัดเรียกแล้วนะครับอามันตยีแต่เรียกแล้วตัวนี้ก็เป็นอีวิภัตตรงๆเลยใช่ไหมครับนานๆเจอทีนะ ถ้าเราไปทั้งหมดนี้ไม่เจอเลยนะครับนะ มีแต่รูปรัศอีเป็นอีนะตัวอย่างนี้เป็นอีตรงๆครับนะวิภัตอีเลยครับนะ ไม่ต้องครับ ตัวนี้ก็ง่ายนิดหนึ่งครับที่บอกแล้วครับว่าตรงนี้เข้าใจได้กับทั้งหมดเลยครับเพราะว่าอะไร เราเรียนมาแล้วครับเรียน พวกศัพท์นามก็เรียนมาแล้วนิบาตก็เรียนมาแล้วนะครับ ตรงอารมณะนี่ก็จำเป็นใช่ไหมครับเรารู้ว่าตัวนี้เป็นอารมณะก็สามารถเข้าใจได้เลย นะครับถ้าเรายังไม่เรียนเบื้องต้นมาตัวนี้ก็เข้าใจไม่ได้เหมือนกันครับ ว่าตัวนี้เป็นนิบาตนะตัวนี้เป็นอารมณะนะครับบอกยังไงก็ไม่เห็นนะครับไม่รู้เรื่องเลยครับแต่ตัวนี้เราสามารถแยกได้นะครับว่าตัวนี้เป็นบท นามเป็นบทนิบาตเป็น อุปสรรคนะครับหรือขยาตนะครับแล้วก็ถ้าเป็นอารมณะเราก็เห็นได้ว่าตัวนี้เป็นอารมณะนะหรือว่าเป็น กิริยาที่เป็นอดีตครับเราก็ทราบได้ที่เป็นอาขยาตครับทราบได้หมดเลยครับนะครับเขาขึ้นเลยครับ นะวันแรกเลยครับถ้าวันแรกนี่ขึ้นเลยนี่ป่านนี้น่าจะ ได้ถึงกี่หน้าในวันตั้งแต่วันแรกถึงวันนี้น่าจะไปถึง5หน้าแล้วมั้ง นะ5หน้านะ5หน้าที่เราเรียนมาแล้วเนี่ย อโถแปลว่าอันหนึ่งครับ ต่อไปครับบางที่สามารถทำสนธิได้นะครับนะ ดูแต่มีข้อยกเว้นยังไงบ้างที่ทำสนธิได้ครับเห็นหมดเลยนะ วจิฆาเนนะอาการะอิติเวเวถาทีสุสันธิปิ ตรงนี้ครับตำแหน่งที่ต้องทำสนธิก่อนครับ อาการะ
อาการะอิติเอวะเอถะอาทิสุ
อิติ อิวะ เอ อิวะก่อนแล้วเอวะแล้วก็เอถาอาทิสุตัดไว้ครับ อาการะอิติอิวะเอวะเอถาอาทิสุนะ ตัวนี้ขีดเส้นใต้ไว้นะครับนะ หลังอาการะอิติเวเวถาทีสุใส่สเทสุเข้าไปครับ สัทเทสุใส่เข้าไป แปลนะ สันธิปิแม้อันว่าการทำสนธิ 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 อาการะอิติเวเวถาทีสุสเทสุ อาการะอิติเวเวถาทีสุสเทสุ ในเพราะศัพท์ทั้งหลายมีอาอักษร อิติศัพท์ อิวศัพท์ เอวศัพท์และอาหะและเอถศัพท์เป็นต้น ในเพราะศัพท์ทั้งหลาย มีอักษร อิติศัพท์ อิวศัพท์ เอวศัพท์ และเอถศัพท์เป็นต้น มีออักษร อิติศัพท์ อิวศัพท์ เอวศัพท์ และเอถศัพท์เป็นต้น โหติย่อมมี โหติย่อมมี วจิคเนนะเพราะกวจิศัพท์ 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 ตามกฎที่ผ่านมาท่านบอกว่าทีฆสระที่เป็นที่สุดของบทที่ไม่ใช่สมาสไม่ต้องทำ สนธินะครับตัวนั้นท่านพูดกลางๆไว้หมดเลยครับรวมไว้หมดเลยแต่พอมาถึงประเด็นนี้นะครับ ถ้าท่านบอกว่าข้างหลังเป็นพวกออักษร เป็นอิติศัพท์พวกอีวศัพท์หรือเอวศัพท์หรือเอทศัพท์เนี่ยข้างหน้าที่เป็นทีฆสระนะครับก็สามารถทำ สนธิได้นะครับทำสนธิได้นะครับ นะ แต่ว่ากฎเกณฑ์อันแรกนี่ห้ามเลยใช่ไหมครับพออันนี้ก็นะครับแต่ถ้าว่าข้างหลังเป็นอย่างนี้ระบุไว้เลยถ้าเป็นอาเป็นอีติอีวะเอวะเอทะสามารถทำสนธิได้ นะครับดูตัวอย่างประกอบเลย ยถานะครับอุทาหรณ์นะ อาคตัตถะตัดบทเป็นไร อาคตาอัฏฐะนะครับตัวนี้ก็ประธานขึ้นมาตุมเห็นว่าท่านทั้งหลายอาคตาเป็นผู้มาแล้วอัฏฐะย่อมเป็น อาคตาเป็นทีฆสระท้ายบทไหม ใช่แล้วตัวนี้เป็นสมาสกันไหม ไม่เป็นสมาสกันครับคนละบทกันเลยครับอาคตาวิกติกตานะครับไม่เข้าสมาสเพราะข้างหน้าอาคตาเป็นกิจ ส่วนอัฏฐะเป็นอาขยาตเข้าสมาสกันไม่ได้อยู่แล้วครับแต่ว่าตัวนี้ท่านบอกข้างหลังเป็นสระอะครับ นะอะเป็นนิมิตก็สามารถลบสระหน้าได้ครับ อาคตถามาจากอาคตาอัฏฐะสามารถลบสระอาได้นะครับนะ เพราะว่าก็จีสัมมิสูตรนี้ห้ามไว้นะครับก็จีสับบอกว่าไม่ใช่ว่าต้อง ปกติรูปหมดนะครับบางตัวก็เข้าสนธิกันนะครับ ตัวนี้ก็เพราะสระหลังลบสระหน้าด้วย สระเซโลปังนะครับนะ ต่อไปอาคตัมหาแต่ว่าเป็น อาคตาอัมหาข้างหน้าเป็นทีฆสระท้ายบทไหม
เป็น
เป็นนะครับแต่ว่าข้างหลังนี่เป็นอาใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นอาศัยข้างหลังนะครับลบสระหน้าได้ใช้สุดว่า สระเสโลปังครับก็มายังกันว่า เราทั้งหลายอาคตาเป็นผู้มาแล้วอัมหา ย่อมเป็นได้ไงนะครับอัมหา
คำหา
อัมหาแปลว่าได้เป็นแล้วสิครับนะถ้าอัมหาที่ว่าย่อมเป็นได้ครับ ถ้าอัมหาเป็นวัตมนาถ้าอัมหานี่เป็นหมวดนู้นอาจจะนิพัฒน์แล้วครับนะ ได้เป็นแล้วนะครับนะ ดูธาตุตัวเดียวกันนะครับนะอาสธาตุนะครับ ต่อไปกัตมาสุจัตตาโรต่อไปเป็น กัตมาอสุกัตมาเป็นทีฆสระที่อานะครับท้ายบทไหม
หายบท
ท้ายบทตามปกติทำสนธิไหม
ไม่ทำ
ไม่ทำแต่ตัวนี้ข้างหลังเป็นสระอาใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ลบสระหน้าทีฆะ
ครับ
สระหลังครับกัตมาสุมาจากกัตมาอสุเพราะสระหลังลบสระหน้าด้วยสระเสโรปังเมื่อสระหน้าถูกลบแล้ว
อีฆะสระหลัง
ทีฆะสระหลังด้วย
หลัก
ทีคังนะครับกัตมาสุกัตมาอสุนะ ต่อไปอปสุตายังต่อไปเป็นอปสุโตอายังนะครับปุริโส อปสุโตโตนะครับสระโอเป็นที่สุดของบทนะครับตามปกติเขาทำสนธิไหม ไม่ทำแต่ตัวนี้ข้างหลังเป็นสระอะไร
อา
สระอาเพราะฉะนั้นทำสนธิได้ลบสระหน้าทีฆะสระหลังนะครับนะอปสุตายังอปสุโตอายังนะครับ ต่อไปอิทธิติ อิทธิอิติในข้างหน้าเป็นสระอี เป็นที่สุดของบทถูกต้องไหมครับ
ถูกต้อง
ตามปกติเขาทำสนธิไหม
ไม่ทำ
ไม่ทำแต่ตัวนี้อาศัยอิติศัพท์อยู่ข้างหลังครับตัวที่สองเลยนะครับทำสนธิได้ครับลบสระหน้าทีฆะ
อิติ
สระหลังนะครับก็แสดงว่าข้างหลังเป็นอิติศัพท์ในส่วนใหญ่ทำได้หมดใช่ไหมครับนะถ้าข้างหลังเป็นอิติศัพท์ทำสนธิได้นะครับนะ
ได้
ต่อไปจามรีวะ
ยังรีวะ
จามรีอิวะนะครับนะ จามรีนะครับ แปลว่าจามรีเลยครับ
อ่ะ ลองกินมารี
จามรีคืออะไรคือสัตว์ชนิดหนึ่ง นะถ้าอยากดูต้องไปแถวทิเบตแถวมองโกลอยู่แถวนู้นครับเยอะ นะใช่ครับคล้ายๆพวกวัวครับนะ
ในหนังสือเป็นจามรี ในหนังสือเป็นจามรี
นะครับ
ในหนังสือเป็นจามรี
มะจะ จามะ
จามรี
ครับ
อ๋อหนังสือเป็นจามรี แต่ว่าเวลาแปลแปลว่าจามรีครับนะขอไปดูก่อนหนังสือ
ต้นผักกู
อ๋อ หนังสือเล่มนี้ใช้เป็นจามรีเดี๋ยวผมไปค้นให้ว่ามันเป็นข้างหน้าที่คันหรือกัสสะนะ แต่ว่าเวลาแปลมาแล้วแปลว่าจามรีครับ นะ ไม่ใช่นกนะ
มีอยู่
ตัวนี้ข้างหน้าเป็นสระอีที่คัสระท้ายบทข้างหลังเป็นอีของอีวะศัพท์เพราะฉะนั้นทำ
วะ
สนธิได้นะครับต่อไปสัพเพวะมาจาก สัพเพเอวะข้างหน้าเป็นเอทีฆสระท้ายบทใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ตามปกติทำสนธิไหม
ไม่
ไม่ทำแต่ตัวนี้อาศัยข้างหลังเป็นเอวะเอของเอวะสามารถทำ สนธิได้ครับสัพเพวะสัพเพเอวะนะครับนะต่อไปสเววะ โสเอวะนะครับโสเอวะ โอเป็นที่สุดของบทไหม เป็นนะครับโอเป็นที่สุดของบทตามปกติทำสนธิไหม ไม่ทำแต่ตัวนี้ข้างหลังเป็นอะไรครับ เอวะเพราะฉะนั้นสามารถแปลงโอของโสเป็นวะได้ครับแปลงโอของโสเนี่ยเป็นวะใช้ส่วนว่าวะโมทุทันตานังนะครับทำได้นะ โสเอวะโสเอวะต่อไปเอเสวะ เอโสเอวะข้างหน้าเป็นโอที่สุดของบทคือเอโสนะครับตามปกติทำสนธิไหม ไม่ทำแต่ข้างหลังตัวนี้เป็นสระอะไร เอของ
เอวะ
เอต้องเป็นของเอวะใช่ไหมครับถ้าของบทอื่นไม่ทำนะครับตัวนี้ก็สามารถทำได้นะครับนะ
ครับ
ต่อไปปริสุทเทถายสมันโตต่อไปเป็น ปริสุทธาเอธาอายสมันโตสามบทนะครับ ปริสุทธาบทหนึ่งเอธาบทหนึ่งอายสมันโต ตัวนี้ก็อยู่ในปาฏิโมกข์นะครับ อายสมันโตดูก่อนท่านผู้มีอายุทั้งหลายนะ ตุเพียนว่าท่านทั้งหลายปริสุทธาเป็นผู้บริสุทธิ์แล้วเอธา อาปัตติยังหรืออปัตติสุในบัตรทั้งหลายเหล่านี้โหนติ โหทะย่อมเป็นนะ อายสมันโต
มี
ตัวนี้แปลเป็นทางเลยก็ได้นะครับนะอายสมันโตว่าท่านผู้มีอายุทั้งหลายปริสุทธาเป็นผู้บริสุทธิ์แล้วเอถะในบัตรนี้โหนติย่อมเป็นนะ มาจากปริสุทธาเอถาอายสมันโตนะครับ ตัวนี้ปริสุทธานะครับเป็นอาท้ายบทเหมือนกันข้างหลังแต่มีเอธาอยู่ใช่ไหมครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นตัวนี้สามารถลบสนาได้นะครับส่วนตรงเอธาอายสมันโตก็เช่นเดียวกันครับตัวนี้ก็ลบสนาได้เหมือนกันนะ ต่อไปเนธาแต่เป็น
นะ
โนเปล่าครับ
นะเอทา
ฐานะมันเป็นทีฆสระตรงไหนนะครับ ท่านี้แปลว่าอะไรครับ
มี
อะ
โน
ไม่มีในที่นี้ ไม่มีที่แปลว่าไม่เนี่ยมันมาจากศัพท์อะไรได้บ้างอ่ะ
อาเอทะ
นะก็ได้โนก็ได้ใช่ไหมครับ
โน
ถ้าเป็นนะเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับตรงนี้ไหม ไม่เกี่ยวเพราะว่าตรงนี้กำลังเรียนบอกทีฆสระใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นควรตัดบทเป็นอะไร
โน
โนเอธานะครับนะ โนนะครับเอถะนะ เขียนไว้นะครับเนถะโนเอถะนะครับ อ๋อถ้านะก็ไม่เกี่ยวข้องครับตรงนี้ครับ นะถ้านะก็ไม่ต้องมาเข้ากฎเกณฑ์อันนี้ครับ
เพราะมันเป็นทีฆะ
ตอนนี้กำลังอยู่ในกลุ่มของอะไรครับทีฆสระซึ่งเป็นที่สุดของบทใช่ไหมครับข้างหน้าท่านบอกว่าห้ามทำแต่ตรงนี้นะครับถ้ามีพวกอักษรอิติศัพท์อิวาศัพท์เอวศัพท์และเอถศัพท์สามารถ
ทำได้
ลบได้นะครับนะ ต่อไปตังกุเตธะ
ตังกุโตเอถะ
ตังกุโตเอถะอากุโตสระโอเป็นท้ายบทเหมือนกันตามปกติทำสนธิไหม
ไม่ทำ
ไม่ทำแต่ที่มีเอถะอยู่ข้างหลังใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นสามารถลบสระโอของ
โต
โตได้นะครับกุเตถะกุโตเอถะนะครับนะ ต่อไปสัจเจสะมาจาก
สเจเอสะ
จะเจเอสะสเจเอโสนะครับตัวนี้ก็นะครับข้างหน้าเป็นเอที่สเจสับสเจนี่เป็นนิบาตใช่ไหมครับตามปกตินิบาตทำสนธิไหม ไม่ทำแต่ตัวนี้ก็สามารถทำได้นะครับอาศัยสระเอของเอโสเอสะสับนะครับ ต่อไปตถูปมังมาจาก ตถาอุปมังตถาเป็นไร นิบาตตามปกตินิบาตทำสนธิไหมไม่ทำแต่ตัวนี้ก็กจิสามห้ามไว้สามารถทำได้ลบสนาธิคะสระหลังนะครับยถาหะ ไหนเป็นนิบาต ยถาตามปกติยถาทำสนธิไหมไม่ทำแต่นี้ก็ทำใช่ไหมครับ ตัวนี้เป็นข้อยกเว้นสุดท้ายครับตรงนี้นะ กลุ่มนี้เป็นข้อยกเว้นที่สามารถทำ สนธิได้ทั้งหมดเลยนะครับนะ สัพเพอีวะไม่มีครับนะ ไม่มีครับ ตัวอย่างสุดท้ายตัวนี้ก็ กลุ่มของนิบาตแล้วครับ ครับ ข้างหน้าเป็นนิบาตครับก็ตัวนี้ก็ด้วยอาทิศัพท์ไปแล้วครับ เลยตั้งแต่สามศัพท์นี้ครับด้วยอาทิศัพท์ไปแล้ว แล้วก็เป็นนิบาตอยู่ข้างหน้าด้วย อ๋อเป็นสามีอีกจำนวนไม่เยอะมั้งครับเขาก็เลยมาเขียนนะครับ นะ ตัวนี้ก็อาศัยที่ตัวอย่างที่มีใช้ในพระบาลีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็ต้องไปศึกษาค้นคว้าอ่านหนังสือเยอะๆครับแล้วก็จดจำมา
อ่านว่าบทว่าสมาเส มาเสติอ่านว่าบทมาก
นะ ทีนี้ก็นิมนต์นะตัดสนธิเลยครับ
มาไม่ต้องเขียน เอาแค่มาเส
อาคตัตถา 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 อาคตาอัตถา อาคตัตถา อาคตัมหา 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 อาคตาอัมหา อาคตาอัมหา อาคตัมหา อาคตาอัมหา
อาคตัมหา
อาคตัมหา
อาคตาอัมหา
กตมาสุ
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 อปสุตายัง
อปัสสุโตอายัง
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 อปสุโตอายัง
อปัสสุตายัง
อิทธิติ
อิทิติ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 
จามรีวะ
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 จามรีอีวะ
จามรีวะ
สพเพวะ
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 สพเพเอวะ
สพเพวะ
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 สเววะ
โสเอวะ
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 โสเอวะ
สเววะ
โสเอวะ
สเววะ
สเววะ
โสเอวะ
เอเสวะ
เอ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 โสเอวะ
เอโสเอวะ
เอเสวะ
เอโสเอวะ
เอเสวะ
เอโสเอวะ
เอเสวะ
เอเสวะ
เอโสเอวะ
เอเสวะ
เอโสเอวะ
เอเสวะ
เอโสเอวะ
ปริสุทเทถายสมันโต
ปริสุทธา
ตาที่บนครับปริสุทธาเอถาอายสมันโตปริสุทเทถายสมันโต
ปริสุทธาเอถาอายสมันโต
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 ปริสุทธาเอถาอายสมันโต
ปริสุทธาอายสมันโต
ปริสุทธาเอถาอายสมันโต
ปริสุทธา
ปริสุทธาเอถาอายสมันโต
ปริสุทธา
ปริสุทเทถายสมันโต
ปริสุทธาเอถาอายสมันโต
เนธา
โนเอถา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 
อุเตธา
โนเอถา
อุเตธา
อุโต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 เอถา
อุโตเอธา
อุเตถา
สเจสา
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 เอโสเลยนะครับสเจสา
สเจโส
สเจสา
สเจโส
สเจโส
สเจสา
สเจโส
สเจสา
สเจโส
สเจสา
สเจสา
สเจโส
สเจสา
สเจโส
สเจสา
สเจโส
ตถูปมัง
ตถาอุปมัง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 
ตถาอุปมัง
ตถูปมัง
ยถาหะ
ยถาอาหะ
ยถาหะ
ยถาอาหะ
ยถาอาหะ
ยถาหะ
ยถาหะ
ยถาอาหะ
ยถาอาหะ
ยถาหะ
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 ส่วนอีกส่วนหนึ่งครับอาทิศัพท์นี่บางทีฎีกาท่านก็บอกไว้นะครับบางทีเปิดดูฎีกาก็ได้นะฎีกาก็ส่วนหนึ่งบอกได้ ทีนี้มนต์ทำตัวรูปสักตัวนะครับนะอาคตถะอ่านหมดเลยครับ อาคตถาศัพท์เดิมคืออาคตาอัฏฐาแยกพยัญชนะตาออกจากสระอา อุปมาโทติตามัสสารังสเรนวิโยชเยเพราะสระล้างลบสระหน้าด้วยสระสเรโลปังนำพยัญชนะ
ตาประกอบกับสระอา
ด้วยนะเยประยุเตสำเร็จรูปเป็นอาคตถาอาคตถาศัพท์เดิมคืออาคตาอัฏฐา
เพราะ
ออกจากสระอาด้วยปุพพมาโทติตามัสสารังสเรนวิโยชเยเพราะสระล้างลบสระหน้าด้วยสระสเรโลปัง
นำพยัญชนะตาประกอบกับสระอาด้วยนะเยปรัญยุเตสำเร็จรูปเป็นอาคตถาอาคตถาศัพท์เดิมคืออาคตาอัฏฐาแยกพยัญชนะตาออกจากสระอาด้วยปุพพมาโทติตามัสสารังสเรนวิโยชเยเพราะสระล้างลบสระหน้าด้วยสระสเรโลปังนำพยัญชนะตาประกอบกับสระอาด้วยนะเยปรัญยุเตสำเร็จรูปเป็นอาคตถาอาคตถาศัพท์เดิมคืออาคตาอัฏฐาแยกพยัญชนะตาออกจากสระอาด้วยปุพพมาโทติตามัสสารังสเรนวิโยชเยเพราะสระล้างลบสระหน้าด้วยสระสเรโลปังนำพยัญชนะตาไปประกอบกับสระอาด้วยนะเยปรัญยุเตสำเร็จรูปเป็นอาคตถาอาคตถาศัพท์เดิมคืออาคตาอัฏฐาแยกพยัญชนะตาออกจากสระอาด้วยปุพพมาโทติตามัสสารังสเรนวิโยชเยเพราะสระล้างลบสระหน้าด้วยสระสเรโลปังนำพยัญชนะตาไปประกอบกับสระอาด้วยนะเยปรัญยุเตสำเร็จรูปเป็นอาคตถาอาคตถาศัพท์เดิมคืออาคตาอัฏฐาแยกพยัญชนะตาออกจากสระอาด้วยปุพพมาโทติตามัสสารังสเรนวิโยชเยเพราะสระล้างลบสระหน้าด้วยสระสเรโลปังนำพยัญชนะตาไปประกอบกับสระอาด้วยนะเยปรัญยุเตสำเร็จรูปเป็นอาคตถาอาคตถาศัพท์เดิมคืออาคตาอัฏฐาแยกพยัญชนะตาออกจากสระอาด้วยปุพพมาโทติตามัสสารังสเรนวิโยชเยเพราะสระล้างลบสระหน้าด้วยสระสเรโลปังนำพยัญชนะตาไปประกอบกับสระอาด้วยนะเยปรัญยุเตสำเร็จรูปเป็นอาคตถาอาคตถาศัพท์เดิมคืออาคตาอัฏฐาแยกพยัญชนะตาออกจากสระอาด้วยปุพพมาโทติตามัสสารังสเรนวิโยชเยเพราะสระล้างลบสระหน้าด้วยสระสเรโลปังนำพยัญชนะตาไปประกอบกับสระอาด้วยนะเยปรัญยุเต สำเร็จรูปเป็นอาคตัตถะ
ครับตัวนี้อาศัย อัฏฐภูมิภาคนะครับ ตัดได้ว่าต้องเป็นอาคตาแน่นอนนะตัดเป็นอย่างอื่นไม่ได้เลยครับเพราะว่าประธานเป็นนะครับ ตุมเหนะครับตามปัจจัยนะครับ ทำหน้าที่เป็นอะไรก็แล้วแต่ต้องตามประธานได้ใช่ไหมครับตามตัวหลักที่ไปขยายครับตัวนี้เป็นวิกฤตกตานะครับต้องมีรูปเป็นภูพจน์ครับกัญโยเป็นอานะครับ พอตุมเห็นว่าท่านทั้งหลายอาคตาเป็นผู้มาแล้วอัฏฐะย่อมเป็นนะครับอาคตาเป็นวิกฤตกตานะครับ
ตรงสเจสะนะครับถ้าตัดเป็นสเจเอสะ
ก็ถ้าเจสะก็ได้ครับแต่ว่า ยังไม่สมบูรณ์แค่นั้นเองเพราะว่าเอสะเรายังไม่เรียนนะครับเรียนยังไม่ถึงนะตัวนั้นก็ลบโอลงอาคมใช้สูตรว่าโลปัญจะตตรากะโลข้างหน้าครับ อยู่ในพยัญชนะสนธิข้างหน้านะครับ ใกล้ถึงแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเบื้องต้นเราก็ตัดแค่สะ เจกับเอสะก็พอได้อยู่แต่ว่าถ้าตัดให้ทีเดียวให้หมดเลยก็จะดีกว่านะครับแต่เป็นสะเจและเอโซเลยเนาะ นะครับ